ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังครับรายการ Family Music Clinic เกษตรและสุขภาพครับรายการดีๆเพื่อพี่น้องท่านผู้ฟัง อูเอิญกันที่นี่เวลานี้ครับแปดโมงมะเจ้าถึงหกโมงมะแลง นะครับแปดโมงมะเจ้าถึงหกโมงมะแลงครับ สองร้อยกว่าสถานีทั่วประเทศตั้งแต่เชียงแสนถึงสุไหงโกลกตั้งแต่ตากจนถึงจังหวัดอุบลราชธานี ถ้าฟังทางออนไลน์ไปทั่วโลก <laughs> ฝรั่งจะฟังฟังหมูเนาะ ครับแต่มีคนไทยเนาะแถวเยอรมันอังกฤษสวีเดนฟังรายการ อันเตื้อนี่มีน้องคนนึงอยู่ลอนดอนนะคนเมืองคนลำปาง ก็สั่งซื้อเจียวกุหลานทาง ออนไลน์ถามไปถามมาฟังทางอินเทอร์เน็ตฟังกับเมือง <laughs> เออดีเหมือนกันเนอะ ครับปะกันวันนี้ครับก็เป็นวันที่สลึมสลือเซเว่น แดดบอกให้เป่งเท่าไหร่เนาะ อันเนื่องมาจากสภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือฝุ่นที่มันมีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน ก็ถือว่าน้อยมากนะมองไม่เห็นนะครับแต่ถ้ามันเป็นอยู่ด้วยกันนักๆอย่างนี้พอเป็นมัวๆเป็นเมฆเป็นฝ้า ถ้ามันเข้าหูดังเราสามารถที่จะไปที่ปอดแล้วก็ถูกดูดซึมไปที่เส้นเลือดได้ นะสิ่งที่จะช่วยเราได้นอกจากใส่แมสเวลาออกบ้านเรียบร้อยปุ๊บคือการกินน้ำหนักๆครับ ดื่มน้ำมากๆไอ้พวกนี้มันก็จะถูกกรองโดยไตแล้วก็จะออกมาที่เยี่ยว แต่ถ้ามันเป็นสารพวกสารก่อมะเร็งอันนั้นลำบากละอันนั้นตัวไผ่ตัวมันละ <laughs> เนาะ พวกคาร์บอนมอนอกไซด์ในสารก่อมะเร็งหรือไผ่ที่เป็นภูมิแพ้ได้ง่าย ซึ่งการเป็นภูมิแพ้นี่มันเป็นเฉพาะตนเนาะ มาตรฐานมันบ่เท่ากันบางคนนี่ครับ ที่มันนี้วัดข้ามผมเป็นยัง บางคนเจอน้อยเดียวเอาละหายใจบ่ออกละแอกแอกละ เพราะการตื่นตัวการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่อสิ่งที่เขาแพ้เนี่ยบ่เท่ากัน เหมือนคนเขาเนี่ยบางคนเปิ้นอู้สวาดบ่ได้ก็โคตรบางคนโดนถูกด่ามันค่ำยิ้มอยู่อ่ะ <laughs> ความทนมันไม่เท่ากัน เทโชมันบ่เท่ากัน เพราะว่าตัวที่มันเป็น ตัวผลิตสารฮิสตามีนในร่างกายเขาเนี่ยมันบ่เท่ากันหรือเม็ดเลือดขาวชนิดอีโอซิโนฟิลเนี่ย บางคนมีนักบางคนมีน้อยถ้ามันมีนักมันผลิต ไอ้ตัวฮิสตามีนออกมาเยอะก็ทำให้เรามีแพ้ง่าย แต่บางคนนี่ก็มีมาเยอะ ก็บ่แพ้ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยแต่ที่สำคัญนะคือถ้าบ่แพ้ก็จริงนะแต่ว่า ถ้ามันเข้าไปในปอดเราเยอะๆก็อันตราย มีผลต่อเลือดมีผลต่ออย่างมากมายฉะนั้นก็ต้อง มัชฌิมาปฏิปทาที่ผมว่าครับคือการป้องกัน ใส่แมส ปิดปากปิดหูดัง นะครับแล้วก็บ่จำเป็นอย่าบ่ออกบ้านเนาะอยู่ในบ้านถ้าเราสามารถจะปิดประตูปิดหน้าต่างได้ก็ ใส่แมสแต่ถ้าปิดประตูปิดหน้าต่างได้ก็ควรจะมีไอ้ตัวที่กรองฝุ่นนะครับ ชีวิตทุกวันเนี่ยมันต้องใช้จ่ายมันต้องมีเงินนะครับ <laughs> มันถึงจะปลอดภัยเนาะอยู่ในที่สามารถกรองฝุ่นได้แต่ว่าง่ายที่สุดคือการใส่แมสอย่างแล้วก็บ่ออกไปในที่มันมีฝุ่นเยอะๆหรือนอกบ้านแต่สิ่งอื่นใดสำคัญที่สุดคือการให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันในการเผา เผาหุ่นมันลดลงเจ้าที่จำเป็นหรือห้ามเผาแค่ในช่วงนั้นๆเนาะแล้วก็มาตรการการควบคุมบอกว่าของชุมชนเองหรือภาครัฐชุมชนก็ช่วยกันพอกันบางคนที่มันบัลลังตันนะ <laughs> ว่าใช่ว่านะคืออู้หมูเรื่องอ่ะไปเผาไปเผาเผาอยู่อ่ะคนเท่ากันอย่างไรอ่ะมันบอกฟังกันนะครับแต่บรินี้ก็รับรู้กันเยอะแต่ทุกวันนี้มีปัญหาคือป่ากับเขตชายแดนประเทศกายอ่ะก็สำคัญนะแต่ที่ผมว่านะครับเผาว่าคือเปิดนะว่าให้เขาอีเหนาเป็นเองอ่ะอันนี้สำคัญนะโดยเฉพาะน้ำมันรถนะครับการขับรถเครื่องยนต์กลไกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆไอ้พวกนี้ครับมันเป็นควันเป็นฝุ่นที่มองมาหันแต่ไอ้เผานี่มัน <laughs> มันพอหันเนาะ <laughs> อย่างที่ผมว่าครับการที่เราขับรถอะไรอย่างนะครับควันของรถอะไรที่ออกมาเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นควันเหนียวเนาะเวลามันขึ้นไปทางบนปุ๊บเนี่ยมันไปเป็นฝุ่นเป็นม่านเคลือบชั้นบรรยากาศไว้แต่วันนี้เขาเผาควันเนี่ยมันเป็นควันสีขาวมันหันแต่มันขึ้นไปปุ๊บมันโพสต์มาได้มันก็ม้วนปิ๊กมาหาเขาหรือว่าการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมการก่อสร้างกายอ่ะดูแล้วก็เป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับและยิ่งเชียงใหม่ละปูนภาคเหนือเราเนี่ยมันเป็นแอ่งกระทะเป็นก้นหม้อข่างแต่เขตชายแดนเป็นที่สูงเนาะเวลาเผาตรงบนปุ๊บมันก็ลงมาเขาหันเขาลงมาละครับช่วยกันครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสร้างความตระหนักน้องปลาครับพวกเนี่ยเขาไปโรงพยาบาลตอนหลังเที่ยงคืนครับมันได้โง่หันคนเฒ่าหันละอ่อนพ่นยากันไปที่หน้าสังเวชนะครับฉะนั้นสิ่งที่ช่วยเขาได้นอกจากการป้องกันแล้วการดูแลสุขภาพกินน้ำนักๆครับอย่างที่ผมว่าครับตื่นเช้ามานี่ผมโจนไปปันป่ายเลยเนี่ย <laughs> ขี้หูขี้ตาแตกมาเมื่อเช้านี้ตื่นตีห้ามาโจนไปห้าร้อยละสักเจ็ดโมงถึงแปดโมงห้าร้อยละแต่กี้กินกาแฟดำไปกับโจนไปตัวเป็นห้าร้อยละปันห้าละเหี่ยวนี่ปะตะตะตะ <laughs> กับกินน้ำไปก็ต้องเหี่ยวมาเป็นปกตินะครับแต่ว่าสุขภาพดีนะครับหน้าผากใสมากๆ <laughs> ผิวดีแต่หน้าผากใสมากๆ <laughs> ก็พยายามกินน้ำเยอะๆนะน้ำจะเป็นตัวปาออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกายน้ำจะเป็นตัวปาอาหารหรือกลูโคสที่เรากินเข้าไปเนี่ยไปสู่เซลล์ต่างๆน้ำจะเป็นตัวเติมเต็มการทำงานของอวัยวะทุกอย่างเพราะร่างกายเราประกอบด้วยน้ำ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าเอาตัวคนไปหนีบน้ำเนี่ยเป็นหนีบไปนะน้ำจะออกมาสามส่วนนะครับจีนมีส่วนเดียวนะ ของแข็งมีส่วนเดียวนอกนั้นเป็นน้ำหมด ฉะนั้นน้ำจะเป็นตัว maintenance สิ่งมีชีวิตจะเป็นตัวที่จะ เป็นโครงสร้างหลักของร่างกายกินน้ำเยอะๆครับ พยายามลดเกลือและกินน้ำเยอะๆสุขภาพจะดี การออกกำลังกายก็สำคัญเนอะอย่างน้อยก็ช่วยทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดีกระดูกแข็งแรงเพราะเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยนะครับ ก็ทำให้กระดูกมันได้รับน้ำหนักมันรับน้ำหนัก ก็จะทำให้มันมีการสร้างแคลเซียมเข้ามาทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นแต่การออกกำลังกายประจำเป็นต้องไว้นอกบ้านนะครับกระโดดโลดเต้นในบ้านก็ได้ผมบางทีก็กระโดด ในห้องน้ำก็มี <laughs> เนาะแต่วุดบัดวุดบัดก็มันได้ออกแหงการกระทืบเท้าพ่องอย่างพ่องเนี่ยนะครับเป็นการกระตุ้นกันเพื่อ ร่างกายเขาจับแคลเซียมไปสร้างกระดูกก็เราเห็นอย่างเรื่องการกระตุ้นมีการสร้างฮอร์โมน โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศนะครับบอกว่าฮอร์โมนเพศมีปัจจัยเนี่ย มันมีหน้าที่แหมอย่างนอกจากทางเพศแล้วนะครับมันก็มีหน้าที่จับแคลเซียมไปสร้างกระดูกกระดูกแข็งแรงขึ้น อันนี้จะช่วยได้เนาะครับฉะนั้นเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเนอะภาคเหนือเฮาเชียงใหม่ลำพูน แพร่น่านเชียงรายลำปางนะครับเป็น แหล่งที่มีมะเร็ง สูงมากเป็นโดยเฉพาะมะเร็งปอดนะครับอันเนื่องมาจาก สภาพภูมิอากาศนะ เป็นแหล่งปลูกยาขืนยาสูบเยอะ <laughs> เนาะ ก็เอามาสูบกันอย่างกันก็ว่ากันไปครับวิถีโหแล้วก็ยังสูบอยู่มันก็เป็นวิถีกันไปก็ต้องยอมรับในสภาพนั้นๆนะครับแต่ถ้าคนที่บ่ได้สูบก็คือบ่สูบแต่เมื่อบ่ได้สูบปุ๊บก็อย่าไปใกล้คนสูบนะครับ คนบ่สูบบุหรี่เวลาไปใกล้คนบุหรี่เนี่ยเป็นมะเร็งง่ายกว่าคนสูบบุหรี่นะไอ้พวกบุหรี่มือสองนะ <laughs> เนาะพวกมันสูบวันค่ำเป็นอย่างเนี่ยเมียมันเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับพอไปหับออกมา เพราะร่างกายเรามีภูมิเนาะมันเมินไปหับทีอ่ะ แต่คนมันสูบนั้นมันมีภูมิหรอก แต่จะได้ก็ตามครับไผ่สูบบุหรี่มันเมินกินเหล้ามันเมินเนี่ยบางคนจะไปยั้งกำเดียวนะ ถ้าสูบบุหรี่มาเกินสิบ สิบห้าปีขึ้นไปหรือว่ากินเหล้าสิบ สิบห้าปีขึ้นไปเนี่ย จะไปยั้งกำเดียวครับค่อยๆลดก่อน นะหักดิบปุ๊บร่างกายมันวิดดอวอลมันจะมีแสดงอาการลงแดง แล้วก็ร่างกายมันตอบโต้ประตันครับอาจจะเป็นมะเร็งง่ายจะเป็นได้ง่ายค่อยๆค่อยๆยั้งถ้าบ่ถึงสิบปีนี้ หักดิบเลยครับบ่เป็นหยังถ้าบ่เกินสิบปีบ่เป็นหยังแต่ถ้าเกินสิบถึงสิบห้าปีขึ้นไปต้องค่อยๆลดยั้ง ยิ่งถ้าเป็นชาวสามสิบปีนี่โอ้ยั้งกำเดียวมันได้เนอะลงแดงตายเนอะ ต้องระมัดระวังเนาะนะครับ แต่กี้ก็อยู่บ้านพอพนักงานพอคนงาน นะครับทำงานในกล้อง <laughs> ก็เลยเขียนใน เฟซบุ๊ก ดร.นิกร ตาเนื้อตาในตาวิเศษ <laughs> ประเดี๋ยวนี้มันเวลาเขาพออย่างพวกเขาจะมีสามตานะครับ หนึ่งตาเนื้อ สองตาในสามตาวิเศษ ตาเนื้อก็คือตาเขาเนี่ยตาจริงๆเนี่ยไปพอหันอันใดอันหนึ่งนี้คือตาเนื้อ เป็นจะได้ก็หันอย่างอันเป็นปราสาทรูปอย่างหนึ่ง นะครับที่แต่มันเข้าตาเราก็ไปตามสภาพแต่ว่าที่เราหันนี่มันเป็นสิ่งที่มันจริงแบบจริงแบบเรื่องนึงนะ <laughs> แต่โอเคก็หันในสภาพที่เราหันตาเนื้อ ส่วนใหญ่ผมมาตอนไปสวนปบสำรวจหน้างานนั่นนะคือตาเนื้อหัน อันที่สองคือตาวิเศษที่ผมทูนี่คือตาวิเศษคืออย่างครับคือกล้องวงจรปิด แต่กล้องวงจรปิดบัดเดียวมันมันหมุนได้รอบทิศทางอ่ะสามร้อยหกสิบองศา ขึ้นบนซ้ายขวาหน้าหลังหันหมด และสามารถที่จะได้ยินเสียงตัวไผ่เล่าขวดเขายังได้ยินอยู่อ่ะ อย่าดีๆนะบ้าอาจารย์ย่อยได้อ่ะ <laughs> ฉันได้ยินอยู่อ่ะ <laughs> อย่าดีๆนะบ้าอาจารย์มันย่อยได้ ก็ชัดเจนนะครับแล้วก็ปรับซ้ายปรับขวาได้แล้วก็โอ้โหผมนี่มีเป็นสามสี่สิบกล้องนะครับในสวน อ่านทุกมุมกล้องที่ตั้งใจให้เขาหันโดยกล้องลักเอาไปติดแต่กล้องน้อยๆเนี่ยมันผมไม่มือครับ สอนได้พวกนี้มันใช้ แบตน้อยๆอยู่ได้เป็นโอ้โหเมื่อหลายเดือนนะครับมันก็อยู่มันได้นะครับแล้วก็หัน อันนี้กล้องนี้ไว้จับผิด <laughs> อันนี้เพราะว่ากล้องวิเศษ ตาวิเศษนะครับแต่เนื้อคือตาจริงๆเฮาไปมาได้หันมาอั้นตาวิเศษคือกล้องวงจรปิด อันที่สามคือตาใน ตาเนื้อตาในตาวิเศษตาในนี่คืออย่างครับตาในคือลางสังหรณ์ อันนี้สำคัญเนอะ ลางสังหรณ์ครับเวลามันมีพิษอย่างปกติปุ๊บเนี่ย เป็นอย่างผิดปกติปุ๊บเขาจะหูด้วยลางสังหรณ์มันมีใจเข้าไปตั้งหันนะแต่มีใจนี้ <laughs> เอ๊ะของเขาเอาไว้ที่หันมีวันนี้มีใจเข้าไปพอแล้วเออมีแล้วเขาลักไปเลยอ่ะเขาก็ไปสำรวจกล้องต่อเออไผ่เอาไปอย่างไร นะครับมันหายไปนี่อย่างไรเนี่ย อันนี้คือตาในเป็นลางสังหรณ์เป็น sixth sense หรือว่าเป็นบุเพนิวาสานุสติญาณ เป็นญาณที่สามารถ หูจากลางสังหรณ์กันจากภาพก็ถ้าไผ่ปฏิบัติเยอะๆอันนี้จะหันภาพย้อนอดีตถ้าหันไปไกลๆในพวกการระลึกชาติแต่ถ้าหันอ่อนๆมีบุเพนิวาสานุสติญาณอ่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะเกิดลางสังหรณ์และหันภาพ น้อยๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนปฏิบัติแล้วแต่บุญนะครับแต่ว่าลางสังหรณ์เนี่ยมันจะเกิดได้แล้วเวลา มีบุเพนิวาสานุสติญาณหรือมีลางสังหรณ์เข้มๆหน่อยถ้าลางสังหรณ์เนี่ย เราก็สามารถจะมีเจตูปริยานคือการหูจิตหูใจคนนั้นซื่อต่อเฮาบ่ซื่อต่อเฮา เอาพอหน้าป้มก้มก็โง่แสดงว่ามันซื่อละนะ แต่บางคนนี่โอ้จิตเบียสูงเนอะขโมยนะ เอาพอเอาอุ้ยยิ้มนะแต่เฮาหูลางสังหรณ์ว่าเออมันนี่มันผิดปกติก็ต้องไปไล่ดูกล้องหาวิเศษทางกำหนึ่งถึงจะหูยี่เป็นต้นเนาะ ก็เราฟังครับในปัจจุบันนี้เราต้องใช้ทั้งเทคโนโลยี ใช้ทั้งตาที่ติดธรรมาคือตาเนื้อใช้ทั้งตาวิเศษและที่สำคัญคือตาในด้วย การดูคนกันยังไงเยอะแยะมากมายเนาะ เราฟังครับวันนี้ ครับก็แจ้งว่าแจ้งเจ้าก็มีพี่น้องเกษตรกรหลายคนหลายท่านเอิ้นมานะครับเกี่ยวกับเรื่องลำไยเริ่มละมาติด นะครับก็อย่างที่ผมว่าครับ บางคนบ่กล้าหื้อน้ำครับยังมีความเชื่อว่าลำไยดอกบานห้ามใส่น้ำนะครับอันนี้ยังเป็นความเชื่ออยู่นะครับก็เรามีความเชื่อในดั้งเดิมนะว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเราหันว่าเวลาฝนตกก็หื้อน้ำนักลำไยมันละอันนี้จริงไม่จริงครับถ้าเป็นเมื่อก่อนมันบ่เคยได้ ลำไยออกมาธรรมชาติปุ๊บป่นมาหื้อน้ำกัน เวลาฝนตกกลมหลวงมากาอันนั้นมันหล่น แต่บัดเดียวหลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยเขามีสารคลอเรตเนาะเขาหื้อน้ำมาตลอดถ้ามือหื้อน้ำปุ๊บมันคายน้ำเยอะมันร่วง และฉะนั้นลำไยใส่สารเนี่ยเขาต้องหื้อน้ำนะครับเพราะมือหื้อน้ำปุ๊บมันคายน้ำเยอะมันดูดประตันมันร่วง ฉะนั้นตั้งแต่เราเริ่มใส่น้ำเมื่อดอกลำไย สามถึงห้า นิ้วนะคือใส่ตลอดเลยครับ มันมีลดมันมีเพิ่มก็ใส่ไปตามปกติ อันเนี้ยจะทำให้มันอยู่ได้ถ้ามันหื้อปุ๊บร่วงแน่นอน นะครับมันคนและกรณีกับลำไยธรรมชาติอันนั้นมันบ่เคยได้ เอาไปฮื้อกำเดียวปุ๊บมันสะดุ้งมันสลัดเพเชอร์หรือความดันในต้อน้ำมันขึ้นปุ๊บสลัดเลยแต่อันนี้เราฮื้อมาตลอดต้องฮื้อนะครับ และแหมอย่างหนึ่งเชื้อราพ่องบัดเดี๋ยวนี้เริ่มมีแหมว่าเพี้ยไฟลายแดงเนอะ นะครับมันฮ้อนมามากแบบนะถ้ามันเป็นดอกปุ๊บมาละเพี้ยไฟลายแดงมาละ ฉะนั้นต้องพ่นยาในกลุ่มของยาฆ่าเชื้อราพวกอะมิทราสพวกอะบาเมกตินเนี่ย หนึ่งเพี้ยไฟลายแดงมันถึงหยาบหยาบมันพอใกล้ๆเป็นดีสะดุ้งนะฮะ พอกับฮะพออิ่มหมานก็จะไปส่องพอใกล้ๆโอ้หยับหยาบอย่างนั้นมดแดงอ่ะ มดแดงนี่ใครเป็นละอ่อนเมื่อก่อนเนี่ย นึกถึงเนาะ มดแดงครบ ครบที่ไหนบ่บอก มันคันนะเนาะไม่พอใกล้ๆโอ้เป็นยุ่มเลยอ่ะ ใส่บ้านๆเป็นยุ่มเลยทำไมเป็นละอ่อนเนาะ เหมือนกันครับดอกลำไยเวลาพอใกล้ๆเนี่ยพอโทษนะครับอย่างมดแดงเกาะนี่เป็นเพี้ยไฟลายแดงครับ ต้องใช้กลุ่มอะมิทาสกับอะบาเมกตินพ่นสลับกัน นะครับอันเนี้ยมันถึงจะอยู่ได้เนาะนะครับ ก็ฝากบอกพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับดูนะครับลำไยต้องหื้อน้ำเนอะถ้ามือมันร่วงครับและที่สำคัญที่สุดคืออย่างครับ การพ่นซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ แต่ซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์เราได้พัฒนามาจนถึงสามารถพ่นในขณะที่เป็นดอกได้ละ เมื่อก่อนเรามาแนะนำเนาะเพราะว่ามันมีกรดอะมิโนบางตัวที่ไปส่งเสริมการสร้าง การหลั่งฮอร์โมน เอ็น เอ ในต้นลำไยแต่บัดนี้เราเอากรดอะมิโนตัวนั้นออกแล้วเพิ่มตัวใหม่เข้าไปซึ่งมีผลต่อการสร้าง เอ็น เอ ละ ฉะนั้นลำไยนะครับช่วงที่มันเป็นดอกเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกรพ่นเนี่ยครับหนึ่งพ่นซุปเปอร์โมน เมื่อมันเป็นดอกตัวแม่โดยสัดส่วนธรรมชาติหรือมากกว่าสองครับพ่นซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์เพื่อมันสมบูรณ์มันตุมันอ้วนและก็ที่สำคัญป้องกันการร่วงการหล่น ของดอกลำไย โดยเริ่มจากพ่นซูเปอร์โมนก่อนเมื่อลำไยมันดอกชัดเจนแล้วบอ สามนิ้วห้านิ้วนี่นะครับ เริ่มหื้อน้ำเบาๆตั้งลุ่มก็เริ่มใส่ปุ๋ยสามห้าเจ็ดเจ็ดถ้าใช้สามห้าเจ็ดเจ็ดก็กระสอบหนึ่งบวกยูเรียสิบกิโลหรือใจ สิบห้า สิบห้า สิบห้ากระสอบบวกยูเรียกระสอบซ้ำดี มันจะได้สูตรสามสิบแปดแปดใส่แต่เดียวจบแล้วก็คือน้ำทางใบก็พ่นซุปเปอร์โมนก่อน ซุปเปอร์โมนกับซุปเปอร์จัมโบ้เนี่ยสลับกันทุกสามวันโดยพ่นซุปเปอร์โมนสามครั้ง หกวันหกวันหกวันและระหว่างหกวันเนี่ยหรือว่าสามวันเนี่ยคือพ่นซุปเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ นะครับอันหนึ่งเพื่อให้เป็นดอกตัวแม่อันหนึ่งเพื่อที่จะทำให้มันบ่ร่วงบ่หล่น เหนียวแข็งแรง แล้วก็ช่วยในการผสมได้ง่ายเพราะว่าไอ้ตัวโบรอนเนี่ยช่วยทำให้ท่อน้ำไข่มันตรงและขยายไข่ดอกตัวปูก็สามารถไหลลงมาผสมไข่ตัวแม่ได้นะครับ เช่นถ้าพ่นซุปเปอร์โมนสมมุติว่าวันที่สองเนี่ยเนาะ วันที่สองมีนาซุปเปอร์โมน น้ำมาซักสันจะใบ วันที่สี่บอกไว้สามวันวันที่สี่ วันที่สี่พ่นจัมโบ้สามหกศูนย์หนึ่งขวดไคโตแคลสามร้อยซีซี ปุ๋ยเกรดซาวห้าห้ากิโล บวกยาฆ่าแมงบวกยาฆ่าเชื้อราซึ่งเป็นประเภทยานอกหรือยาสัมผัสใส่น้ำบัซักสันจะใบ แหมสามวันเป็นวันที่เจ็ดพ่นซุปเปอร์โมนครั้งที่สองซุปเปอร์โมนน้ำบัซักสันจะใบ ไปแหมสามวันนะครับวันที่สิบ เจ็ดบวกสามเป็นสิบ พ่นซุปเปอร์จัมโบ้ครั้งที่สองหรือครั้งสุดท้าย จัมโบ้หนึ่งขวดไคโตแคลสามร้อยปุ๋ยเกรดสามห้าห้ากิโล ใส่ยาฆ่าแมงยาฆ่าเชื้อราแต่ขอเป็นยาดูดซึมนะเพราะมันจะคุมถึงลำไยบาน น้ำบัซักสันจะใบ ไปแหมสามวันวันที่สิบสามครับพ่นซุปเปอร์โมนครั้งสุดท้ายดอกมันจะยาว แปดถึงสิบสอง นิ้วโดยประมาณ ซุปเปอร์โมนน้ำบัซักสันจะใบจบหลังจากนั้นก็เจยน้ำไปเรื่อยๆครับเพราะเขาเริ่มฮื้อน้ำตั้งแต่แรกมาละตั้งแต่สามนิ้วห้านิ้วมาละ ครับจากนั้นมันก็ไปแหมสักสาวสามสิบวันก็บานบานก็เต็มแล้วนะครับ ฮื้อน้ำตลอดมันก็จะติดลุ่มลู่ลุ่มรูดบรูดบล่วงง่าย นะครับแต่ปกติแล้วดอกตัวแม่มันติดดอกห้าถึงหกดอกมันติดเฮาแก่นหนึ่ง ฉะนั้นหันดอกตัวแม่หล่นเป็นปกตินะครับเป็นดอกที่มันบ่ได้ผสม เนื่องจากเพิ่งทำงานแบบแปะ นะครับฉะนั้นอย่างที่ผมเคยนำเรียนนะครับว่า ดอกลำไยเนี่ยมันตัวปูกับตัวแม่มันจะห่างกันหนึ่งต่อสาม ปูมีสามส่วนแม่มีส่วนหนึ่ง และดอกตัวแม่เนี่ยหกดอกนะครับมันจะติดหน่วยเฮาแก่นแสดงว่ามันต้องร่วงห้าแก่น เพราะว่าสัดส่วนในการผสมของผึ้งเนี่ย นะครับผึ้งมันจะผสมของเราเนี่ยหกดอกมันจะติดหน่วยแก่นหนึ่งนะครับเพราะผึ้งมันหมูหรอก ว่าหน้าที่ของมันน่ะมีหน้าที่ผสมเนี่ยแต่เตวบุตรเทวดาธรรมชาติบังคับให้มันไปหาอาหาร เวลามันหาอาหารปุ๊บมันก็เอาไปตีนมันไปย่ำแหละตีนมันมีแปดอันกันหรอ ไปย่ำไปกินดอกตัวปูไปกินดอกตัวแม่อ่ะกินน้ำหวานอ่ะ มันก็เอาตีนของมันไปซอกใส่เกสรจากตัวปูไปตัวแม่จากตัวแม่ไปหมูแหละใครตัวปูก็ติดตีนมันไปจากตัวปูไปหาตัวแม่จากตัวแม่ไปหาตัวปูก็ไปสปาครับทีนี้เมื่อใครติดตีนมันไปปุ๊บเนี่ยใครตัวปูเนี่ย มันก็ไม่ใช่ตั้งใจว่าเอาตีนที่มีไข่ไปจ่อมใส่หู ทอดน้ำไข่มาได้วะมันก็สลิดของมันยิกยักยักอ่ะถ้ามันหลั่นลงหูซิ่วเออตรงหูซิ่วมันก็ได้แก่เนี่ยทีนี้ด้วยความมหันต์อ่ะ เมื่อด้วยความมหันต์ด้วยความหม่มึงด้วยความหมูเรื่องแต่ธรรมชาติบังคับพวกมันไปอ่ะ ตามงานวิจัยแล้วพบว่าหกดอกมันจะสำเร็จหนึ่งดอก มันไม่ใช่เพิ่งมันหูว่าอะไรหรอกมันตีตีนเนอะไปถึงฮั่นปุ๊บ <laughs> เทวดาบอกว่าไปถึงฮั่นเอาตีนไปจุ่มหูนั่นเนอะอันนี้มันติดกูแก่นะ <laughs> อันนี้มันมาหูอ่ะนะครับ มันไปปุ๊บมันบางทีจากตัวปูไปตัวปูไปตัวปูก็มีอ่ะนะมันเออจากมันหมูเนาะบางทีมันถ้าไปจากตัวแม่ไปตัวแม่มันก็ไม่ได้จากตัวปูต้องไปตัวแม่ หรือว่าจากตัวปูไปตัวปูแล้วไปหาตัวแม่นะครับนี่ไปเออเผลอๆ บินไปบินมาบอกไปลงสกรรมตีแห้งไปเหีย <laughs> นะใครดอกตัวปูตีตีนไปนะครับน้ำผึ้งตีตีนมันแห้งไปเหียเออบอกออกสกรรมเนี่ยไปจุ่มบอกสกรรมเนี่ย ฉะนั้นตามงานวิจัยแล้วเอาปาว่ามันหกติดหนึ่ง หกดอกติดหนึ่งแก่น นะครับหกดอกติดหนึ่งแก่นครับฉะนั้นอย่างที่ผมว่าครับดอกตัวแม่เนี่ยถ้ามันมีกี่ดอกก็เอาหกไปหามีตีทองกี่แก่นเนาะอย่างนั้นเป็นต้นนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายพวกนี้มันเป็นโคออกซิเดนหรือว่ามันเป็นความโดยบังเอิญโดยธรรมชาติ แต่ทีนี้ถ้าเราสามารถขยายท่อน้ำไข่ให้มันกว้างได้เนี่ยมันก็จะผสมง่ายขึ้นอาจจะห้าติดหนึ่งสี่ติดหนึ่งเนาะ กับและแหมหนึ่งปริมาณเพิ่มเนอะ คนเฒ่าบ้านเฮาอู้หมูเรื่องนะ <laughs> เอกเสียคนเฒ่าคนเฒ่าบ้านเฮาอู้หมูเรื่องนะ เพิ่งนะครับเป็นตัวช่วยในการผสม พี่น้องแต่ป่าไม่เดือดร้อนก็เอาเพิ่งมา ถ้าบอกมีเพิ่งนะครับอันอย่างจะผสมนะครับ ดอกลำไยมันจะมีเป็นคนหรอคนนี่มันก็ตึงหากันกับขับรถเครื่องไปบื้อเดียวไปหาอะไรอ่ะดอกลำไยขนาดขี้ข้างโจรกันมันยังมันลักไปหากันมาได้มันต้องอาศัยเพิ่งอาศัยแมงนะครับ นอกจากนั้นเพิ่งครับสำคัญเนอะถ้าเปิ้ลเอามาไว้สวนนะโอเคขอบคุณเปิ้ลบางคนว่าโอ้ยมาเพิ่งมาไว้เนอะมันถีบดอกลำไยร่วงหมดบาดใจครับ อันดอกลำไยนะขนาดลมเอาห้อนมันยังบ่ร่วงแล้วเพิ่งมันไม่มีปัญญาอย่างเอาร่วงได้อันที่เขาหันมันหล่นคืออย่างคือมันไม่ได้ผสมครับ เมื่อมันไม่ได้ผสมสักระยะหนึ่งเต้าที่มันบานมาปุ๊บมันไม่ได้ผสมปุ๊บมันก็ร่วงไปหาบางทีเอาหันเป็นดอกตัวแม่นะครับหำหนูไข่แก๊กแดกอยู่แต่มันไม่ได้ผสมมันร่วงอ่ะอย่างที่ผมว่าหกติดหนึ่งเนี่ย ฉะนั้นตัวที่ช่วยผสมนั้นขึ้นคือเพิ่งครับ ข้าวโพดก็เหมือนกันนะครับถ้าผสมบดีเคี่ยวว่าวนะ <laughs> นะบางคนก็เดือดร้อนโอ้ยว่าเพิ่งมาเนอะแต่แต่ผลเสียมันก็มีครับเช่นการติดเชื้อเชื้อราการเชื้ออย่างเงี้ยเอามีบ่ว่ากันแต่เอาคุมได้ เอามีตัวแต่ถ้ามันบัติดคือบัติดเนี่ยแต่ถ้ามันติดแล้วมันมีเชื้อราเนี่ยโอเคเขายังแก้ได้หรอกพ่นยาฆ่าเชื้อราอย่างไป นะครับฉะนั้นเมื่อมันมีผลดีก็ต้องมีผลเสียแต่ผลเสียเขาคุมได้ก็คุ้มอะครับแต่ถ้ามันบัติดเนี่ยมันคือจบละเพิ่งมามีคือบัติดเนี่ยอาศัยลมอย่างเดียวมันปึ้งหายแซบเนี่ยเนาะ มิ้นมันก็มานักอย่างอื่นแมลงวันก็มานักเนี่ยนะครับ นะมันอย่างเดียวคือเพิ่งอย่างเดียวฉะนั้นก็ฝากนะเพิ่งนำเพิ่งมาไว้ขอบคุณเปิ้ล แต่ไว้ไกลๆบ้านหน่อยในสวนลำไยนะแต่ไกลบ้านหน่อย มันจะไปตีน้ำก๊อกน้ำแล้วอ่อนไปเปิดก๊อกน้ำเอามือไปสู้กับนาบนี่มันปัด <laughs> มือแบกๆนะครับก็ฝากพี่น้องท่านฟังเรื่องเพิ่งนี้สำคัญนะเรื่องเพิ่งนี้สำคัญ ครับฉะนั้นนะครับตัวที่อยากเจอกันตีคือเฮียใดเป็นดอกตัวแม่นักๆครับพ่นซูเปอร์โมนไปเลยพ่นซูเปอร์โมนสามครั้งทุกหกวันแต่ระหว่างหกวันเนี่ย นะครับกลางเกินคือสามวันเนี่ย พ่นจัมโบ้สามหกศูนย์ไคโตแคลปุ๋ยเกรดสองห้าห้าห้า ยาฆ่าแมงยาฆ่าชลา ยาฆ่าแมงยาฆ่าชลาใส่ถึงสองครั้งนะครั้งแรกใส่ยานอกหรือยาสัมผัส ครั้งที่สองใส่ยาดูดซึม นะครับยาสัมผัสที่มันดูดปุ๊บไปปั๊บหรอกแต่ยาดูดซึมมันคุมเพราะว่าหลังจากที่เราพ่นครั้งที่สองไปแล้วกว่ามันจะบานแล้วมันติดหน่วยกว่าเราจะพ่นยาได้มันให้เป็นเดือนนะครับ ฉะนั้นจึงใส่ยาดูดซึมเนาะ ก็คงจะสร้างความเข้าอกเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรนะครับการดูแลยังไงเนาะ ครับก็ฝากใจ ซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์กับพืชอื่นเด้อเนอร์มันจะว่าเรื่องลำไยอย่างเดียว พริกบะแขวงบะเขือบะเต้าบะแตงมะม่วงลำไยสตรอเบอรี่ยาขึ้นยาสูบสับปะมันสับปะหอมสับปะถั่วยางพารานาข้าวข้าวโพดทุเรียน และจำไว้เป็นทฤษฎีเลยนะครับว่าซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ดร.นิกรหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพืชอะมิโนกลูโคไคตินเนี่ยจิที่ไหน ใหญ่ที่หัน จิหากหากแตก จิต้นต้นใหญ่ จิใบใบงามจิหน่วยบัลเล่น <laughs> คนไทยบอกเข้าใจบัลเล่น <laughs> บัลเล่นคือใหญ่โตมโหฬาร หน่อยไม่หน่อยเง่า หน่วยบัลเล่นนะคนเฒ่า <laughs> ครับจำไว้เด้อ จิหากหากแตก จิต้นต้นใหญ่ จิใบใบงามจิหน่วยบัลเล่น <laughs> มันคือซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ดร.นิกรครับ รู้จักกันดีมากเพราะดังมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้าละ นะครับใครต้องการให้ลำไยได้เป็นจัมโบ้เกรด เอ เอ มากกว่า หก เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใจครับ จะได้ สอง เอ กี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ปริมาณการใจ ถ้าเอาใจตั้งแต่ดอก สามถึงห้า นิ้วเนี่ยเป็นต้นไปจนถึงแต่เราเก็บหน่วยลำไยเนี่ยครับ ตั้งแต่มาเดียวนี้ไปจนถึงเก็บหน่วยเนี่ย ถ้าไปทำได้ สิบถึงสิบสองเตื้อ สอง เอ ถึงได้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่ถ้าว่าพ่น หกถึงเก้าเตื้อมันถึงได้ สอง เอ ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่ถ้าพ่น สี่ห้าเตื้อสุดท้าย สอง เอ ถึงได้ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่ถ้าใช้ปุ๋ยตามเรื่องตามแนวตามไปเลยที่พี่น้องเกษตรกรใช้มันถึงมี สอง เอ ครับแต่มันบ่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ แต่ถ้ามันยังอย่างสักอย่างมันเหมือนฮื้อน้ำเหมือนฮื้อปุ๋ยเหมือนฮื้อเสี่ยง สอง เอ มีก็มีครับแต่มันบ่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ บะกอกป้ายมะม่วงป้ายบะกุ้ยเต้ป้ายที่บอกคนเดียวมันไปไปเจ้าฮื้ออย่างมาละมันก็มี สอง เอ มันก็มีจัมโบ้ของมันนี่แหละแต่ปริมาณมันน้อยครับบ่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เพราะธรรมชาติเพิ่นเลี้ยงได้อันนะถ้ามันไปใหญ่หมดแม่มันก็จะผอมเหมือนกัน แต่ทีนี้ถ้าเราดูดูแลคือปุ๋ยคืออย่างไปพบมันเนี่ยมันใหญ่ นะครับฉะนั้นจุดคุ้มทุนของพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่การลดต้นทุนครับ การลดต้นทุนก็คือเนี่ยใดให้มันมี สอง เอ เยอะๆไม่ใช่ว่าการลดต้นทุนคือไปลดปัจจัยการผลิตมือปุ๋ยไม่ใช่ครับ ต้องให้ปุ๋ยและให้ถูก ช่วงไหนกินนักหน้าช่วงไหนกินนักกลางช่วงไหนกินนักใต้ นะครับคือปริมาณจะได้อย่างใหญ่ครับเนาะอย่างที่ผมว่านะ ลำไยต้นทุนกระด้างให้หนึ่งมันหมื่นกับห้าร้อยบาทล่ะ ถ้ามันตามสถิติตามต้นทุนของกรมวิชาการเกษตรหรือกระทรวงพาณิชย์นะครับเจ็ดร้อยกิโลกรัมต่อไร่ต้นทุนอยู่ที่สิบห้าบาทเกิน แต่ถ้าบำรุงมันดีอย่างมันดีปุ๊บถ้ามันได้พันกิโลกรัมต่อไร่ต้นทุนอยู่ที่สิบบาท พันห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่ต้นทุนอยู่ที่เจ็ดบาท สองพันกิโลกรัมต่อไร่ต้นทุนอยู่ที่ห้าบาท สองพันห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่ต้นทุนสี่บาทฉะนั้นถ้าเรายิ่งเพิ่มผลผลิตโดยใช้เทคโนโลยีและความเข้าใจในเชิงวิชาการเนี่ยต้นทุนมีต่ำเรื่อยๆ แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรบ่ใช้ปุ๋ย ต้นทุนแทนที่จะเป็นต่อให้เนี่ยหมื่นแค่ห้าร้อยบาทอาจจะเหลือเจ็ดพันแปดพันแต่มันมี สอง เอ อะ สอง เอ มาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแบบพุดตื่นตั้งแต่อยู่ในมุ้งเลย นี่ก็ ฉะนั้นต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรนะแต่อ่านเขาจะประสบความสำเร็จนะครับฉะนั้นฝากใจครับซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์ครับ จิที่ไหนใหญ่ที่หั่น นะครับของไฟต้องการฟื้นฟูหากเช่นลำไยนอกฤดูในฤดูกาลที่เก็บหน่อยปุ๊บมันแบบโป่งมันอย่าไปโป่งจะได้ก็เอาสารไปหดก็เอาเอาไฟไปหดหากปุ่นน่ะเอาไฟไปโลนหากปุ่นน่ะ สารคอเลนี่มัน strong oxidizing agent นะครับเป็นสารที่มันเป็นดูดออกซิเจนอย่างแรงหรือสารวัตถุระเบิด จีไหนแห้งห้าน่ะ นะครับสารคอเลนี่นะจีไหนแห้งห้าจีใบกับใบแห้งจีหักกับหักแห้งอ่ะนะครับแต่ต้องใส่ไปใส่กับใบได้ต่างอ่ะฉะนั้นต้องฟื้นฟูมัน นะครับโดยการใช้ซูเปอร์จัมโบ้สามหกศูนย์เอาน้ำมาสองร้อยลิตรใส่จัมโบ้ไปขวดหนึ่ง น้ำยาร่วนดีทำให้ดินร่วนสามร้อยซีซีปุ๋ยยูเรียครับจูมันกินสองกิโล จะตักฮดก็ได้จะพ่นก็ได้บริเวณหากมันส้มเขียวหวานนี่นะครับถ้ามันเป็นแข้งคือมันแบบสมบูรณ์มันแก๊กแดกอีนะ นะครับเอาพ่นครับเอาพ่นจัมโบ้หนึ่งขวดน้ำยาร่วนดีสามร้อยใส่ไข่ตัวแคลเลยก็ได้สามร้อยยูเรียสองกิโลครับจูมันกินแต่ห้ามถูกใบเนอะยูเรียสองกิโลถูกใบใบไหม้เนอะ ใบไหม้ใบไม้นะครับตักโฮดครับหรือว่าพ่นครับสิบต้นสามต้นสามสิบต้นแล้วแต่ขนาดของพืชบอกว่าลำไยบอกว่ามะม่วงบอกว่าลิ้นจี่บอกว่าส้ม บ่เกินสิบวันสามวันนะครับมันถึงหักแตกปุสมบูรณ์แล้วใบมันจะปุ้งทันทีเลย ถ้าไปใบก็ปุ้งอ่ะเนาะ แล้วก็หักดึงแตกอะครับฉะนั้นฝากเนินใจกับทุกพืชนะครับพริกขี้หนูพริกแดงนี่โป้ด มันดกนะครับ บ่ไฟครับพันลุงเอ็นไปจ่ายแปะหรือนั่นนะครับโอ้ตึงใหญ่ตึงดก นะครับยาขึ้นยาสูบนะครับจากฮอนหนึ่งหรือแปลงเล็กๆที่เปิ้นก็ได้สิบสอง สิบสามกิโลได้เซาสี่เซาห้ากิโลเพิ่มมาเต้าหนึ่งอ่ะ แล้วใบ เมื่อก่อนคือปลายนะครับกลายเป็นซอกปลายอ๋อ และสีเหลืองนี่เหลืองอำพันเลยครับเหลืองงามขนาดเมื่อก่อนว่าใบโอ้ดำขี้ดิเขาเหมาะ บัดนี้ใบเหลืองงามเนี่ยผลผลิตก็ได้ใบหนาขึ้นอย่างคือโอ้ดีมากเลยยาขึ้นยาสูบเนาะพี่น้องเสกก่อนตั้งแต่ตั้งนานใจกันนะการเกษตรไว้ที่อีก่อนเนาะฝากพี่น้องฟังนาเข้าตัวเนอร์จะไปลืม ครับฝากยาสีฟันดรนิกรครับหอมเย็นเค็มซ่าปลูกโอโฟใจและมันปะมั่นใจนะครับกาแฟดรนิกรครับตึงลำตึงหอมต้องกาแฟดรนิกรเจียวกุหลาบดรนิกรและถังเจียวหลินฝากด้วยเนอร์สามารถรับประทานร่วมกับยาโรงพยาบาลได้กินยาความดันกินยาเบาหวานกินยาภูมิแพ้กินยาโรคเกาต์กินยาอะไรสามารถกินเจียวกุหลาบดรนิกรหรือถังเจียวหลินควบตัวกันได้เนาะขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆครับอายุวันโนสุขังปรังนิพพานังปรมังสุขังขอบคุณครับสวัสดีครับ